แม่วันนาบุญเจริญ
จ้ะอันนี้สวนทุเรียนแม่วันหน้าบุญเจริญนะคะนี่คือต้นที่เราเริ่มหดนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นลักษณะนี้ทุเรียนเล่าเนาะค่ะนี่
เอาใส่ต้นนี้บัด
นี่ค่ะ เบิงเดี๋ยวอีกอาทิตย์นะคะเขาก็สิมา
ต้นมันบ่งาม
นั่นต้นปลูกมาความต้นใหญ่มันเที่ยวตายลงนั่น
ติดตามผลคือกันจ้ะ นี่
นี่บ่
นั่น
จ้ะเอาซื้อเอาโลดเอาซ่องหนึ่งโลดซ่องใหญ่
อ่า ต้นต้นแรกน่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวไปต้นพุ่นบัด
มา
ว่า
ปลูกก็พุ่นพร้อมพุ่นนี่แหละน้ำตายลงเด้
ตายลงเรื่อยเห็นปะค่ะ
นั่นน่ะปลูกก็พร้อมกันพุ่น
บ่
อืม
ตายลงเด้
ใส่ต้นใส่ต้นพุ่นบัด
ใส่ไปเลยเธอนี่มันยอดแหงลงนี่ ต้นมันแตกหมดละ
มันตาย
อืม
มันตายลงเรื่อยนี่บ่พ่อ
ครับ
โอ้ยเปลือกจนสิบ่มี เปลือกจนสิบ่มีเธอ อืม
อีเปนี่ละ
อืมนี่ นี่ค่ะ นี่เด้อค่ะ เฮาเฮ็ดไว้อยู่สองต้นนี่ เดี๋ยวเฮาสิมาติดตามอีกอาทิตย์หน้า แล้วแล้ว
เวลาเสีย
อืม
ก็คันที่มาฮอด
หดใบหมดรถนี่คันสิเอานี่ เอาซ่องหนึ่งโหลดเนาะพอ
โอ้ยคือบ่มีเงินถึงเนาะบาทนี้
โอ้ยเจ้าว่ามีเงินผู้ใดสิมีเนาะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งหนูจะมาติดตามนะคะสวนทุเรียนทั้งหมดมีจักต้นอยู่นี่โอ้
ลองหมดโลดครับได้ลองเลย
จ้ะ แมนใส่โหลดอีเมนนี่ซ่องใหญ่หรือซ่องน้อยบอกโหลด
เอาซ่องหน่อยละครับก่อน
โอเค
มีทุนหลายปานใด
จ้ะนี่คือสวนทุเรียนที่หนูสิรักษาในมือนี่เด้อค่ะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าเขาสิมาติดตามอีกรอบหนึ่ง เขาสิหดเอง
นะพ่อ พ่อว่าบ่มีบ่มีให้ยืมก่อนนี่เด้อฮู้ว่าซั่นพ่อว่า
เดี๋ยวจะมาติดตามนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือ อ่าต้นมันแตกเลยนะคะต้นทุเรียนเรามันแตกเนี่ยค่ะ ต้นมันแตกและกะต้นต้นมันแตกหลักเป็นเชื้อรานะคะ มีหนอนมีอย่างในต้นนะคะ แล้วต้นแห้งน้ำ บ่ถอดยอดนะคะ